มาเปิดอีกหนึ่งตำรับความหอมโบราณ ที่คนไทยยังนิยมใช้กันอยู่ถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง หรือว่างานประเพณีต่างๆ นั่นก็คือน้ำอบค่ะ กลุ่มมรดกสยามสถานที่เรียนรู้หัตถกรรม งานฝีมือชาววัง อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
น้ำอบเนี่ยจะใช้กันอยู่ชีวิตประจำวันทุกวัน สตรีสมัยก่อนก็จะใช้สิ่งเครื่องพิมพ์เครื่องหอมคือใช้น้ำอบปะพรมตัวให้ร่างกายเย็นรู้สึกเย็น เพราะน้ำอบมันมีอะไรหนึ่งพิมเสนสองคือมันมีแป้ง มันช่วยรับกลิ่นอับ หรือว่ากลิ่นในตัวของเราเนี่ยลดเหงื่อใครได้ หรือแม้ผู้ชายก็ดี เวลาไปเกี้ยวสาวผู้ชายก็จะใช้น้ำอบเนี่ยปะพรมกันที่แก้มแค่นั้นเองปะพรมตัวถือว่างามแล้วไม่ใช่มาสาดกันแบบปัจจุบันถูกนำมาใช้ในเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันก็ดี และก็เหมาะกับภูมิภาคของเราคือฤดูร้อนให้เกิดความเย็นขึ้นและความหอมขึ้น
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าน้ำอบและน้ำปรุงเป็นเครื่องหอมชนิดเดียวกัน แต่ไม่ใช่นะคะ น้ำปรุงจะมีความใกล้เคียงกับน้ำหอมของฝรั่งมากกว่า มีกลิ่นที่เข้มข้นติดทนนาน เพราะว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ส่วนน้ำอบจะเปรียบได้กับโคโลน มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และมีส่วนผสมของแป้ง เป็นเครื่องหอมชั้นสูงที่ชาววังคิดค้นขึ้น เพื่อใช้ให้เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยที่เป็นเมืองร้อนแทนการใช้น้ำหอมหรือว่าน้ำปรุงที่มีกลิ่นแรงๆค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ฉุนหรือว่าเวียนหัวได้
เราก็จะมาทำผงอบล่ำกันนะครับ โดยส่วนประกอบหลักก็คือเป็นตัวกำยาน แต่ตัวกำยานเนี่ยคุณสมบัติก็คือเขาใช้ <coughs> ในการทำผงอบล่ำเพื่อจะล่ำน้ำให้มันหอมมากขึ้นด้วย นอกจากนี้ก็คือช่วยให้น้ำไม่เป็นราแล้วก็ไม่เป็นเชื้อราไม่ให้มันบูดง่าย อยู่ได้นานเป็นปี อันนี้คือวิธีการบดกำยาน ภาชนะที่ใช้ก็คือโกร่ง เขาเรียกว่าโกร่งบดยา ถ้าใช้ครกในการตำแล้วมันจะติดตะโกร่งเนี่ยมันจะมีลักษณะคือให้เนื้อมันละเอียดมากกว่า ผงอบล่ำนั้นประกอบด้วยหนึ่งก็คือกำยาน น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ผงสมุนไพรอื่นๆที่ใช้ในพื้นที่จังหวัดนนท์ แล้วก็นำมาสตุกับชะมดเช็ดอีกทีหนึ่งเพื่อเกิดความหอม และก็ฆ่าเชื้อ ไม่ให้เชื้อมันขึ้นรา แล้วก็ส่วนผสมพวกนี้ก็จะช่วยให้ตึงความหอมมากขึ้น ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ
เมื่อเตรียมส่วนผสมคือน้ำต้มลูกประคบหอมและผงอบร่ำแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการร่ำ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการทำน้ำอบให้มีกลิ่นหอมอบอวน
อันนี้คือแป้งนะครับที่เราจะมาอบล่ำกันนะครับ แป้งดินสอพองที่ฆ่าเชื้อแล้วครับ พวนก็คือตัวที่วางลงไปในในในโถของแป้งตัวนี้ แล้วก็ตัวตะคันก็คือตัวที่อังไฟไว้คือสิ่งรองรับของร้อนของตัวตะคัน
นำมาวางในหม้อน้ำและโถแป้ง จากนั้นก็จะใส่ผงอบร่ำลงไปแล้วปิดฝา ผงอบร่ำที่โดนตะคันร้อนๆก็จะทำละลายให้เกิดควันระอุอบอวนอยู่ภายใน โดยต้องทำแบบนี้ซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ เพื่อให้น้ำและแป้งนั้นสะสมกลิ่นหอมที่อบอวนเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อผ่านขั้นตอนการร่ำน้ำร่ำแป้งจนได้ความหอมที่ต้องการ ก็จะนำมาผสมรวมกันบรรจุไว้ในขวดโหล สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ ในปัจจุบันเราจะเห็นหรือว่าคุ้นเคยกับการใช้น้ำอบส่วนใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์เป็นหลัก แต่ในอดีตน้ำอบเปรียบได้กับเครื่องสำอางติดบ้าน ใช้กันในชีวิตประจำวันทั่วไป แตะทาบนจุดชีพจรต่างๆของร่างกายเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมและก็คลายร้อนกว่าจะได้น้ำอบสักหนึ่งขวดเนี่ยก็ใช้ความปราณีตและก็อดทน เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาเครื่องหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ซึ่งที่กลุ่มมรดกสยามก็เปิดการเรียนการสอนให้ผู้ที่สนใจ และมีผลิตภัณฑ์เครื่องหอมชาววังหลากหลายจำหน่าย ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ